ก่อกระแสซอฟต์พาวเวอร์ไทยทำตัวละครน่ารักน่ารักใส่กางเกงช้างทำแบบไหน มาดูกัน แรกสุดเลยนะครับ เราไปที่ Civitai นะครับ ตามด้วย เอส ดี วี เอ็น ไฟว์ ขีด ทรี ดี Cute Wave นะครับ ถัดจากนั้นก็ไปโหลดตัว Thai Elephant Harem Pants นะครับ ใส่ในเครื่องก่อนนะครับ ถัดจากนั้นก็กลับมาที่ตัว Stable Diffusion ของเรานะครับ gen ได้ง่าย gen ได้ฟรีด้วย Stable Diffusion นะครับ มาเลือกตัวโมเดลที่เราโหลดมานะครับ ถัดจากนั้นใช้ prompt แบบนี้ ตั้ง sampling step สามสิบเอ็ด นะครับ Method ดี พี เอ็ม plus plus ทู เอ็ม Cara นะครับ Fix High Res ใช้ Upscaler ตัวนี้นะครับ High Res Step สิบเอ็ด นะครับ Denoising Strength ศูนย์จุดสี่ นะครับ Upscale เป็น สอง เท่าเนาะ แล้วก็ให้ความกว้างเป็น ห้าหนึ่งสอง นะครับ สูงเป็น เก้าหนึ่งศูนย์ ซี เอฟ จี Scale เจ็ด คลิก Generate ได้เลย เรียบร้อยนะครับ รูปก็จะออกมาประมาณนี้ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับ